มันมีแต่โขดหินน่ะ เนี่ยหรือเรามาหลบตรงบ้านแถวนี้ก็ได้น่ะเนี่ยเอาตรงที่มันมีบ้านหน่อยพี่ไม่งั้นไม่ไหวหรอก ออกไปพี่ อันตราย หัวหลุดได้ทุกเมื่อไม่รู้มีโปรตอนไหน
ถ้ามีโปรก็ไม่ต้องหลบหรอก โดนอยู่แล้ว เฮ้ยมันยิงกันตรงไหนวะข้างหน้าหรือตรงไหนวะ
เนี่ย ไปไปตรงจุดส้มก่อนได้เรามีเงินซื้อไอ้นี่ อย่าขับไปหามันก็พอ
โอ้โดนแทรก เฮ้ยมีคนลงพอดี มันอยู่ ปีศาจ
เอาเอ้ยเอ้ยใครเหยียบอ่ะใครเหยียบอะไรวะมันอยู่ไหนอ่ะ
เข้าไปอยู่เข้าไปอยู่ในวงนี้ก็ได้นะเรา เนี่ยเนี่ยในนี้มันเป็นกำบังนะ
ตรวจเอาก่อน
ตรวจเอาอีกแล้วเหรอ เฮ้ยมีคนอยู่ใกล้กูชัวร์กูเปิดดูเอบีก่อน เนี่ยข้างบนหัวเลยเข้ามาในนี้เข้ามาในนี้เข้า แยกกันก็ได้นะ
เอาเข้ามาเข้ามาไปเข้ามาเข้ามา
หรือจะแยกกันก็ได้ มันต้องมาล่ากูก่อนอ่ะ
โอ้โหแล้วกูมากับพี่ปั่นเจ็ดแม่
ตั้งแคมป์รอประตูนี้
เอ้ยผมคิวไปแล้วสองนะครับ
แต่ผมศูนย์นะครับ
มันอยู่บ้านนี้วะ มีใครมี ยู เอ วี อีกวะ
ผม
รอก่อนรอ
ให้พี่ปั่นจัดจัด
ผมว่ามันจะเดินมาวะเนี่ย
ผมว่าไม่ มันรู้ว่าเราอยู่ในนี้ สัตว์ใครเปิดประตูวะ
แล้วถ้าวงนี้เป็นวงสุดท้ายอ่ะ
เราก็เราก็ที่หนึ่งไง เฮ้ย
มันอยู่รอบๆ
ใครเปิดประตูเล่นไว้เหี้ย
หนึ่ง
คิดแม่พี่ปั่นไปดับรถดิพี่
ดับทำไมไม่ต้องดับที่จริงอยู่ในรถแม่งคนไม่ค่อยรู้นะเว้ย
อ่ะแต่มันขึ้นเลยดิพี่ถ้าพวกไม่มี perk Ghost อะมันเห็นเว้ย ชิวๆเว้ยแต่จริงๆอะเราควรมาอยู่ด้วยกันนะเว้ยผมพูดตรงเลย เอาเปิดไปเนี่ยคอยเปิดแล้วกัน
เปิดไปไหนอะ
ยี่กดดัน
กลัวห้องแคบเหรอ
ฮะเออดิ
<laughs> กลัวห้อง กลัวที่แคบเหรอ
ผมไม่ชอบอยู่อะไรอย่างนี้เนี่ยอยู่ในลิฟต์ผมก็อึดอัดแม่ง
กลัวห้องแคบ
ออกไปได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนโอ๊ตเอาตังค์กูไปก่อน
ทำไม
พอพอมึงออกไปมึงไปซื้อ ยู เอ วี ก่อน
อีกแล้วเหรอผมอีกแล้วเหรอ
แต่มึง
เฮ้ยกูไม่ออกแล้วพี่
ไม่ออกก็เหรอไม่ออกก็เหรอ
ไม่ออกละ
มันมาหากูเลย
โอ้พี่ปั่นแล้วพี่ไปหลบตรงนั้นเลย
มาแล้ว
โอ้ยพี่ปั่นเยอะเลย ว้า พี่ปั่นเอามันเอามัน
โอ๊ตปิดประตู
เออเออ
ปิดประตู
เนี่ยเนี่ยกูถึงบอกว่า
เฮ้ยมันอยู่ข้าง
ไอ้เหี้ยแล้วเราอยู่ด้วยกันหมด
กดดันไอ้สัตว์
ใน
เลย
ไอ้เหี้ยไอ้เย็ดแม่เหี้ยอะไรเนี่ย
แม่งอยู่ข้างในเฉย เฮ้ยใส่เกาะใส่เกาะ ยู เอ วี
เกาะ
เฮ้ย
หมดยัง
เกาะ
เหี้ยกดดันไอ้สัตว์
ยู เอ วี หมดยัง เฮ้ยมีมาอีกแล้วไอ้เหี้ยฝั่งตรงข้ามมันยังไม่มาเลย เอาแล้วมึงกูได้เครื่องบินละ
เดี๋ยวใจ
ไอ้เหี้ย หอบอ่ะหอบอ่ะ
เอ้ยเอ้ยผมรู้แล้วไอ้สัตว์มาดิเย็ดแม่
มาแล้วอ่ะ
กูเปิดมาไอ้เหี้ยกูจะบึ้มมึงไอ้พี่มันกดซีโฟไหนนะ
โอ้โหมันจะโดนนี่ไงมึงมีไอ้นี่นี่เคมอเนี่ย
จะโดนด้วยกันเองหรือเปล่า
ไหน
เนี่ย
อ้าวเออไอ้เหี้ยมีเคมอ
ใช้ดิ
เฮ้ยเก็บนี่ไปดิ อ๋อปิดดิปิดดิ
เออประตูประตู
เย็ดแม่โลกโลกโลกแล้ว
แม่งจะปามาก่อนอ่ะดิเมื่อกี้มันก็ปามาก่อน
ใจเย็นเอ้ยไม่ต้องมีใครปาแฟดเล่นนะ โอ้โหพี่ปั่นเอาจริงวะเมื่อกี้ผมเห็นแล้วมันวิ่งมาไงแต่ผมนึกว่ามันน่ะเป็นพี่เว้ย
กูนอนหลับเลย เมื่อกี้กูนอนกองตีนก่อนเลย แล้วยิงมั่ว
พี่ปั่นวิ่งออกไปข้างนอกมารอบหนึ่งวะ
ไม่ออกด้วย
ไอ้เหี้ยผมเห็นเลยไอ้สัตว์มันมีตัววิ่งข้างนอกมาแล้วมันวิ่งไปนอนผมนึกว่าพี่ปั่นไงผมเลยไม่ยิง
กูได้ไปอีกสองคิวอ่ะเมื่อกี้
ผมผมคิวไปสี่แล้วอะ
เนี่ยก็ ดูความตอแหลเลย สัตว์เอ้ยอีกวงหนึ่งเราวะเนี่ย มาเหอะมาเหอะจะถึงแล้วอีกวงนึง
ไหน เราอยู่แล้วโอ้โห
โอ้โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้ยมึงมีเงินเยอะมึงไปซื้อ ยู เอ วี ดิ
อีกแล้ว
เอาตังค์มาให้กูมาเอาตังค์เอาตังค์มาเอาตังค์มาให้ไปเอาตังค์มาให้ไป
ไปซื้อเกาะมาด้วย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูรอเรียงยิงนะ
ไปพอปะ
เออกูมีกูมีกูมีไอ้ไปมึงไปซื้อนี่มาด้วยนะกะเออ
เฮ้ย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 
ไปปะ
มามาไอ้ไปใจเย็นอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปอย่าเพิ่งออกไปพี่อย่าเพิ่งออกไป
ตังค์ไปหมดเลย
เอ้ยพี่เงินอยู่กับ
มันยิงตัวอื่นอยู่หรือเปล่า
เงินอยู่กับไอ้ไปหมดถ้าไอ้ไปตายอ่ะ
ไม่มันยิงด้านซ้ายอยู่มันยิงด้านซ้ายอยู่
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ตอนมันเข้ามากูอย่างโลกอ่ะบอกเลยกูตรง
โอ้ยวงบีบอีกแล้ว วงบีบอีกแล้ว
ไอ้พี่ปั่นกดซี โฟร์ มันต้องกดไหนนะ
ก็กดของกด F อ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย มีเสียง
ไอ้ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไอ้พี่มันรู้แล้วเราอยู่ในนี้ มันนึก
หมอบก่อนเลย
ไอ้เหี้ยมันจะยิง อาร์ พี จี เข้ามาพี่ระวัง
อุ้ย อาร์ พีจีสวน
เราเราอยู่ขอบ
โหมากันเต็มเลยอีสัตว์
ขับรถมา
ระเบิดมาหนึ่ง
เปิดมาแล้ว
ระเบิดมาสอง
ปิดประตูปิดประตูไอ้สัตว์อย่ายุ่งกับกู เปิด ยู เอ วี ให้เอาวะ หรือค่อย
และเทม
แต่มันไม่มีคน ไอ้เหี้ยเอ้ย
โอน โอ้โหไอสัตว์เอ้ย โอนมึงโดนยิงนะถ้ามันยิงมามันระเบิดนะ
เฮ้ยพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวกูเปลี่ยนฝั่งก่อนเปลี่ยนประตู
โอนมึงต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง
ยังไม่ปิดประตู เออเดี๋ยวพี่ปิดให้เดี๋ยวพี่ปิดให้
ไอ้ไปมึงรอไอ้พี่ปั่นโดน ซี โฟ เพื่อนเป็นไรเป็นเอา เอาแล้วใครยิง ซี โฟ กูอ่ะ
ไม่มันโยนไอ้นั่นมา
เฮ้ย
ที่มันกันระเบิดอะ
เฮ้ยนี่ไงสัตว์
ปิดประตูใส่หน้าไหม
เราต้องมีที่กันระเบิดว่ะ ถึงจะได้ถึงจะ work
เออดิพี่แต่เราไม่มีไงไอ้เหี้ยมันมาอีกแล้ว พอแตกดาว
ดาวดาว
ตายซะอีเวน
อีกตัวอีกตัว
สวย เออเอ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
ประตูปิดประตูประตูระเบิดไปแล้ว
ไอ้เหี้ยพี่ปัดประตูระเบิด
ประตูระเบิดไปแล้ว
ไอ้ยัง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 ไม่ระเบิดยังไม่ระเบิด เฮ้ย สวย ไอ้พี่ปิดประตูปิดประตู
สัตว์ เปลี่ยนบ้านมาเนี่ยเปลี่ยนบ้าน
ประตูปิดประตูไอ้เหี้ย
เฮ้ยใครอยากเก็บหน้ากากกันแก๊สเก็บไปเลยนะ
ไม่มีใคร สนข้างฝั่งกูเลย
เฮ้ย
เอ้ยพี่ไหนวะหน้ากากกันแก๊สอะ
มีอยู่อันนึงไม่หรอ
ไอ้เหี้ยแล้วปืนโปรดผมอยู่ไหนเนี่ย
โอ้ ของ ของมันเกลื่อนพื้นมาก
ยู เอ วี มาอีกแล้วมีคน ยู เอ วี มาอีกแล้ว
โอ้โหวงบีบ
ไอ้เหี้ยใครเก็บปืนกูไปวะ
คนเรา
วงวงเราอยู่ยังวงเราอยู่ไอ้สัตว์
โอนโอนนี่หน้ากากอยู่นี่โอน
เก็บมาแล้วพี่แต่ประเด็นอะผมหาปืนผมอยู่เนี่ย
เตรียมตัว
ห่วยกูไม่ได้คิวเลยนะเหี้ย เออ
เฮ้ยกูมากูยิงก่อนเลยอะ อาร์ พี จี ก่อนเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เอ้ยเดี๋ยวไอ้ไปใครเอาปืนกูไปกูดูก่อน
เพราะไอ้นี่สำคัญ
ไอ้ ไอ้เหี้ยใครเอาปืนกูไปวะ พี่ปานปืนโปรดผมมา
กูใช้ปืนกูกูใช้ใช้คนอื่น
นี่ไงเจอละ
ฝั่งกูไม่ไม่มีใครสนใจ
ปืนคู่บารมีผม
มันเข้ามามันออกขวาอย่างเดียวเลย
<laughs>
กู กูสบายเลย
ไอ้เหี้ย พี่ปั่นแต่ต่อจบแน่เราต้องออกแล้ว
รู้ได้ไงวงเราเปล่า
ไม่พี่ไม่ใช่
วงเรา
รถมารถ
วงเราแน่ๆ
รถมารถมาอีกแล้ว
ไม่ใช่วงเราแน่ๆผมฟันธงเลย
หน้ากากมีทุกคนมั้ยล่ะ ยังวงเราอยู่
เอ้า
วงเราก็บอกแล้ว
กูนอนก่อนรอ
ไอ้เยี่ยมเหงื่อออกมือแล้วไอ้สัตว์
อย่าอย่าออกไปไปเชื่อกูกูมี
อย่าอย่าเลย
ยู เอ วี อยู่
กูรอปิดประตู
ไอ้เหี้ยทำไมเหงื่อออกตีนวะ
เก่งเหี้ยอะไรขนาดนั้นนะ
<laughs> มือเย็นแล้วเนี่ยเฮ้ยอย่าขยับพี่อย่าขยับอย่าขยับอยู่เฉยเลยเดี๋ยว
มือลื่นหมด
เงียบก่อนดิ
มันได้ยิน พี่พี่ปั่นหรือหรือเล่นสูตรนี้วะให้ผมไปเปิดปิดประตูวะ
โอ้ เดี๋ยวละตอนนี้
เดี๋ยวกูปิดอัดหน้ามันเลย
นี่ เดี๋ยวมันก็เข้ามาเลย ไอ้บ้านตรงข้ามมันก็ยังอยู่นะมันยังไม่ไปไหนเลย
เออเผลอแม่งอยู่ที่เดียวกับเราด้วยแต่อยู่คนละห้องไอ้เหี้ย
ไม่ใช่มาอยู่บ้าน
ไอ้เหี้ยกูคิวหนึ่ง
ตามสภาพอ่ะ
โอ้โหแต่ damage พันอะ
เจ็ดทีม
มาแล้วมาแล้ว
โอ้พี่ปั่นนี่นักลาดนี่หว่าดูรู้เลย
นักล่า
damage โคตรโคตรน้อยเท่าผมเลยอะโอ้นักลาดเกมเมอร์
มันจะมา
มึงร้ายกูเปล่า
โอ้ไม่มีอ่ะ
มาอีกแล้วอีกวงนึงอีกวงนึงขออีกวงโอ้โหไม่ใช่แล้ววะ
โอ้ย
ยังยังยังรอก่อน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 
เฮ้ยใจเย็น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 รอก่อน
มีหน้ากากอยู่
จริงๆเรามีหน้ากากเราไม่ต้องกลัวเลยนะ
สมมุติถ้าวงมาปุ๊บเดี๋ยวกูออกซ้ายนะ ต้องมีออกขวาไปด้วยนะกูว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูเก็บปืนก่อนไอ้เหี้ย
อ้นพอวงจะมาถึงกด ยู เอ วี นะ
สี่ทีม
วงมาถึงปุ๊บกด ยู เอ วี
โอ้ยยังอยู่ได้สามสิบวิพี่สบายสบาย
ก็รู้แล้วพอวงมาถึงเราไงสามสิบวิปุ๊บยูเอ
ยี่สิบวิเราค่อยออกไปยังได้เลยเผลอๆเราขึ้นรถไล่เหยียบแม่งยังได้เลยพี่ปั่นพูดจริง
วี รถมันขึ้นไม่ได้มันเป็นวงแค่ปิดวงไว้นี่มันเป็นกำแพงกั้น
อ๋อใช่เหรอ
เออ
เฮ้ยวงมาแล้วป่ะเนี่ยทำไมมันรู้สึกว่าวงมันบีบเราวะ
เออใช่วงมา
มาแล้วมาแล้ว
เปิดเลยอ้นเปิดเลยเปิดเลย
แม่เอ๊ะ
ไป
ไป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  ไอพี่มันอยู่ในบ้านที่ผมบอกอ่ะ รอรอรอเราเราอยู่ตรงนี้ได้เอ้า
โอ้ยเฮียกูร่วง
อ้าวพี่ปั่นไป
เรามีหน้ากากเราอย่าไปกลัวดิ
เดี๋ยวกูดูให้
เนี่ยเนี่ยพี่ธรรมะมันอยู่บ้านหลังนี้พี่ธรรมะมันอยู่ตรงนี้
ขวาขวาตัวขวาตัวเห็นได้แล้ว
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไป เฮ้ยระวังระวังระวัง
อีกนิดเดียว
ดาวมันตายมันตาย
ตายไหมพี่ธรรมะ yes
yes ไอ้เหี้ย
<laughs>
<laughs> ชนะเฉยเลย
yes
ไอ้สัตว์ก๊อตว่ะวงก๊อตไอ้เหี้ย
<laughs>
อ๋อไอ้ตัวสุดท้ายอยู่ขวามือ
ทำไมชื่อเราไม่ขึ้นที่หนึ่งอ่ะ หรือหลังสุดคือที่หนึ่ง
ไม่พี่ชื่อเราไม่อยู่ใน in memory พี่ in memory คือผู้ที่ตาย
อ๋อ
ฮ่าไอพวกกระจอก easy
ชื่อจะไป จะไปโชว์
เจโด
โอ้โหอย่างเท่
อย่างเท่อะครับโอ้โหตัวกูดึงหน้าด้วย พวกเราแม่งออฟก็อดว่ะ
เดี๋ยวโทษก๊อตว่ะ บงกูแท้ๆเนี่ยนะต้องสำนึกบุญคุณกูนะอ้น
อืม
เฮ้ยกูคิวสาม
กูที่หนึ่งก็มาดิ
แต่ damage กระจิ๊บเดียว
ที่หนึ่งได้ไงมันมั่วอะไรตรงนี้ว่าไม่ใช่อะ
เอ้าไม่มั่วไม่มั่วผมที่หนึ่ง
สกอร์ก็น้อย
ผมโง่เนี่ย
damage ก็น้อย kill ก็น้อย
อะไรไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ไอ้พวกแม่งออฟก็อดว่ะ
ทุกอย่างน้อยกว่าคนอื่นหมด
อะไรวะเนี่ย